สวัสดีวันปีใหม่ขอ ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
สคสปีหกหกถึงน้องพี่กุหลาบขาวร้อยกวีมีความหมายส่งตรงถึงสมาชิกทั้งหญิงชายทั้งไกลใกล้หรือต่างแคว้นสุดแดนดิน ขอยอกรน้อมประนบก้มเกศาอาราธนาพระรัตนตรัยใจทวินและทวยเทพเทวาทั่วฟ้าดินปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดหากยนยินโปรดเมตตาเสด็จมาประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ที่เรืองฤทธิ์แด่มิ่งมิตรทั่วทิศา มีความสุขปราดพ้องภัยไร้โรคาทั้งเงินตรามากมีทรัพย์นับอนันต์อีกหน้าที่การงานจงก้าวหน้าโชควาสนาเรืองรุ่งพุ่งไพศาล คิดได้เพชรได้ทองมากองพลัน จงสุขสันต์สุขขีปีใหม่เทินสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พูนทรัพย์ สตูดิโอ สปอตโฆษณาอุทัยธานี
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีวันปีใหม่เธอ